Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ. Parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
ท่านภิกษุราชภัฏที่จะต้องลาสิกขาบททั้งหลาย การบรรยายในชุดมหาวิทยาลัย ต่อหางสุนัข10 ชั่วโมง เป็นครั้งที่3ในวันนี้ ผมจะกล่าวโดยหัวข้อว่า นรก กับสวรรค์ ทำไมจึงต้องพูดโดยหัวข้อนี้ มันมีปัญหามาก ในคนที่ โง่โง่เขลาเขลาอาจจะเห็นว่ามันพ้นสมัยแล้วไม่ต้องมาพูดกัน แต่ผมเห็นว่าไม่ใช่อย่างนั้น ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทเราก็ต้องรู้เรื่องนี้และพูดเรื่องนี้ในลักษณะที่มีประโยชน์ สำหรับจะพูดให้ถูกต้องและสำหรับจะปฏิบัติ ถ้าได้รับประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องของนรกและสวรรค์ อย่าเพ้อหาว่าพ้นสมัย และไม่เกี่ยวกับเรา อีกประการหนึ่งนั่นความรู้เรื่องนรกสวรรค์นี่แหละ เคยมีประโยชน์อย่างยิ่งแก่สังคม คือทำให้คนมีศีลธรรมดี ข้อที่สมัยโบราณคนมีศีลธรรมดี ก็เพราะว่าเรื่องนรกสวรรค์นี้มีอิทธิพล อยู่ เดี๋ยวนี้เรื่องนรก สวรรค์นี่มันกำลัง ไร้อิทธิพล ในการควบคุมหัวใจของมนุษย์ในสังคมปัจจุบัน ไม่เป็นเครื่องมือให้คนมีศีลธรรม เหมือนแต่การก่อน รู้มันกลายเป็นเรื่องที่ใครๆเห็นว่าเกะกะรกหู ไม่คุ้มค่าที่จะมาสนใจ ในระบบความเจริญ แห่งยุคใหม่ ผมจึงอยากจะทำความเข้าใจ กับพวกเรา
กราบเรียนพระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรที่รักทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ ตอนนี้เมืองไทยก็เวลาเที่ยงคืนกับ4นาทีนะ เร็วกว่าที่รัสเซียเนี่ย4ชั่วโมง วันนี้ อาตมาทำวัด เย็น นั่งสมาธิ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะพูดธรรมะกับญาติโยมทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องสติเตือนสติ ท่านสาธุชนทั้งหลาย นะ เดี๋ยวอาตมาจะพูดธรรมะสั้นๆกันแล้วกันว่า เรามาพูดกันเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ย พระเจ้าลิไทยซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ ในสมัยกรุงสุโขทัย พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้ เขียน หนังสือชื่อไตรภูมิพระร่วง ท่านก็ได้เขียนมา เป็นระยะเวลานี่700กว่าปีแล้วไตรภูมิพระร่วงนี่มีอายุมากกว่า700กว่าปีนะ แล้วก็เป็นหนังสือที่เขียน ถึง ความเป็นมาเป็นไปของนรกสวรรค์แล้วก็ภพภูมิ31ภพภูมิ ทีนี้ถ้าเรามาศึกษาเรื่องไตรภูมิพระร่วงเนี่ย มันก็เป็นนรกสวรรค์แบบ นรกสวรรค์แบบก็เรียกว่า กายภาพนะ นรกสวรรค์แบบกายภาพก็คือนรกที่ต้องเข้าใจว่า นรกสวรรค์แล้วก็ภพภูมิ31ที่มีมาในไตรภูมิพระร่วงนั้น ก็เป็น คติความเชื่อ ที่เกี่ยวเนื่องมาจากศาสนาพราหมณ์นะ บางส่วนก็เกี่ยวเนื่องมาจากศาสนาพราหมณ์บางส่วนก็เกี่ยวเนื่อง มาจากพุทธศาสนาด้วย แต่ สิ่งหนึ่งที่อาตมาอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจเนี่ย ก็คือบางครั้งเนี่ยอยากจะให้ญาติโยมเข้าใจว่า หลักคำสอนเรื่องไตรภูมิพระร่วงหรือว่าไตรภูมิกถาซึ่ง พรรณนาโดยเจ้าพระยาลิไทยซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ แห่งกรุงศรีสัชนาลัยหรือว่ากรุงสุโขทัยนั้น ถือว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่าแล้วก็เคยได้รับการตีพิมพ์โดย องค์การอาเซียนอยู่ครั้งหนึ่งนะอาตมาเคยมีหนังสือเล่มนี้และตอนหลังก็หายไป ทีนี้ เรามาดูกันว่า หลักคติความเชื่อเรื่องไตรภูมิกถาที่มีมาใน ก็คือไตรภูมินะก็คือ ไตรภูมิก็คือนรกสวรรค์แล้วก็มนุษย์นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไตรภูมินี้ไม่ได้มีแค่นรกสวรรค์แล้วก็มนุษย์เพียงอย่างเดียวนะแต่คำว่าไตรภูมินี่ก็คือ โลกชั้นนะครับ โลกข้างบนแล้วก็โลกที่เป็นมนุษย์มนุษยภูมินะ สุคติภูมิรูปภูมิอรูปภูมิรวมทั้งหมดนี่31ภพภูมิ นะแล้วก็ ที่ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยก็คืออบายภูมิก็รวมอยู่ในก็ถือว่าเป็นอบายภูมิสุคติภูมิ นะสุคติภูมิแล้วก็รูปภูมิอรูปภูมิแต่จะเรียกว่าไตรภูมิพระร่วงไตรภูมิกถาก็ไม่ได้มันไม่ได้มีแค่3ภูมินะไม่ได้มีแค่สุคติภูมิแล้วก็มนุษยภูมิแล้วก็นิรยภูมิเท่านั้นแต่จริงๆมันมีทั้งหมดนี่31ภพภูมิ โยมก็ดูหมาไปก่อนแล้วกันทีนี้มาดูหน้าพระบ้าง นะดูหน้าหมาไปแล้วก็มาดูหน้าพระ ทีนี้หลักของนรกสวรรค์ตามหลักที่ท่านอาจารย์พุทธทาส อาจารย์พุทธทาสก็คือ ท่านอาจารย์ของอาตมานั้นได้อธิบายไว้ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ไปตกนรกหรือว่าเราไม่ต้องรอให้ขึ้นสวรรค์ เพราะว่าภพภูมิที่เราอยู่ตอนนี้สภาวะจิตใจของเรานั้น สภาวะจิตใจของเราในปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ถือว่า เราอยู่ในภพภูมิที่เรียกว่ามนุษยภูมิ เราอยู่ในมนุษยภูมิก็จริงแต่เราจะขึ้นสวรรค์ตอนนี้เลยก็ได้เราจะลงนรกตอนนี้เลยก็ได้ เวลาเราเกิดความโกรธนี่เป็นอะไร ว่าเราเกิดความโกรธ เราเวลาเราเกิดความโลภเราเวลาเราเกิดความหลงเนี่ยเราก็ลงสู่อบายภูมิทันที เวลาเราเกิดความเกลียดว่าเราเกิดความโลภ เราเห็นภรรยาของบุคคลอื่นนี่สวยเราเข้าใจว่าสวยแต่จริงๆมันไม่สวยหรอก ไอเรานี่เข้าใจไปเองว่ามันสวยแต่จริงๆมันไม่สวยอะ ภรรยาของคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็น second hand นะ ภรรยาของคนอื่นนี่มันเป็น second hand แล้ว มันก็ไม่สวยหรอก หรือว่าสามีของคนอื่นนี่ก็เป็นสามี second hand ไอ้ของ second hand มันไม่อร่อย แต่บางคนบอกว่ามันอร่อยมันเป็นของที่มีประสบการณ์ ไอ้คนลามกจกกระเปรตเนี่ยมันก็มองว่าเป็นของอะไรอร่อยแต่คนบางคนที่เขาศึกษาธรรมะเนี่ย เขาจะไม่เอาตัวเองเนี่ยไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นเวลาเราเห็นคนเขาฆ่าสัตว์เพื่อเอาเนื้อมากินเนี่ยเราก็มองว่ามันอร่อย คนที่ชอบการกินเนื้อสัตว์กินเนื้อเก้งเนื้อกวางเนื้อเหี้ยเนื้อเลน เนื้อตะกวดเนื้อตัวเงินตัวทองเนี่ยก็มันก็มองว่าอร่อย อาตมาเคยพูดอยู่บ่อยๆว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย โดยเฉพาะตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่มีแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสมากที่สุดเลือดของเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยเชื้อไวรัส ปากของเขาก็เป็นเต็มไปด้วยเชื้อไวรัสน้ำลายก็เต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรีย ทีนี้ เราจะทำอย่างไร ไม่ให้ไปกินสัตว์เนี่ยคนเราเนี่ยมันเวลามันเกิดความอยากมันจะกินอะไรแปลกๆ มันจะกินอะไรแปลกๆ เวลามันจะคิดอยากจะเสพกามเนี่ยมันไม่ได้สนใจ ว่าคนคนนั้นเนี่ย เป็นคนรักของใคร เป็นภรรยาของใครเป็นสามีของใครมันไม่ได้สนใจ ดีไม่ดีเนี่ยโยมรู้ไหมว่าโรคเอดส์นี่มันเกิดจากอะไร โรคเอดส์นี่มันเกิดจากการที่ว่าผู้ชายคนหนึ่งไปเก็บลูกลิงชิมแปนซีตัวเมียมาเลี้ยง แล้วก็เอามาเสพสังวาส นี่เกิดที่ประเทศกองโก เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าประเทศซาอี โยมรู้จักประธานาธิบดีโมโมโตเซเซเซโกไหม ประธานาธิบดีโมโมโตเซเซเซโกเนี่ยเคยเป็นประเทศสมัยนั้นเนี่ย สมัยที่ประธานาธิบดีโมโมโตเซเซเซโก เป็นประธานาธิบดีของประเทศซาอี มีการตรวจพบเชื้อ ก็เรียกว่าเชื้อ เอดส์เชื้อโรคเอดส์เนี่ยครั้งแรก ที่ประเทศซาอีตอนนั้นเป็นประเทศกองโก สมัยของประธานาธิบดีโมโมโตเซเซเซโก ประธานาธิบดีโมโมโตเซเซเซโกเนี่ย เป็นประธานาธิบดีของประเทศซาอีอยู่เป็นระยะเวลา38ปี แล้วก็หมดอำนาจเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ปีพ.ศ. 2วุ่นวายมากตอนนั้นโมโมโตเซเซเซโกตอนหลังเนี่ยโมโมโตเซเซเซโกก็ ถูกปลดจากอำนาจ แล้วก็ครอบครัวของประธานาธิบดีโมโมโตเซเซเซโกก็หนี ไปอยู่ประเทศเซาท์แอฟริกาแล้วก็คนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งก็หนีไปอยู่ที่ออสเตรเลีย ก็คือมันเกิดจากการที่ว่าผู้ชายคนหนึ่งไปเก็บลูกชิมแปนซีนะลูกลิงชิมแปนซีมาแล้วก็มาเลี้ยงแล้วก็ไปเสพสังวาสกับลูกของชิมแปน ลิงชิมแปนซี สาวตัวนั้น แล้วก็ผู้ชายคนนั้นต่อมาก็ไปแต่งงานกับผู้หญิง ชาวซาอีหรือว่ากองโก แล้วก็อยู่ กับภรรยาด้วยมีเพศสัมพันธ์กับลิงตัวเมียด้วยมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาด้วย ภรรยาก็มีชู้อีก แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ชายเจ้าชู้ปรากฏว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยตั้งจังหวัดนานเข้าก็ขยายเป็นเมืองแล้วก็เป็นประเทศ และโยมรู้ไหมว่า เมื่อ40ปีที่แล้ว เชื้อเมื่อปีพุทธศักราช 2519 มีการค้นพบเชื้อโรค HIV หรือว่าเอดส์เป็นครั้งแรก นี่คือ สรุปว่าการติดเชื้อเนี่ย มันอยู่ที่การรักษาศีลห้านั่นเอง ถ้าเราสามารถรักษาศีลห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนี่ยสมบัติของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าหยิบยื่นให้เราก็คือศีล ถ้าเรารักษาศีลได้เนี่ย โรคเหล่านี้ก็จะไม่เกิด ศีลห้าก็คืออะไรไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์ ลดการกินเนื้อสัตว์อาตมาไม่ได้หมายความว่าไอ้เลิกกินเนื้อสัตว์ 100% แต่พยายามลดปริมาณการบริโภคเนื้อสัตว์ให้น้อยลง อย่าไปกินอะไร ที่มันทำให้เกิดโรคที่ทำให้เกิดโทษแก่ร่างกายของเรา มนุษย์นี่ถ้ากินผักเนี่ยกินของที่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์ไม่ก็ต้องไปกินค้างคาว ไม่ต้องไปกินงูไม่ต้องไปกินแลนไม่ต้องไปกินเหี้ยไม่ต้องไปกินตัวเงินตัวทอง แล้วสัตว์เหล่านี้นี่ค้างคาวก็มีเชื้อแบคทีเรียทั้ง 300-400 ชนิดอยู่ในปาก งูก็มีเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียมีเชื้อไวรัสอยู่ในเลือด อยู่ในน้ำลาย ไอเราก็ไปกินงู แล้วงูเหล่านั้นเนี่ย ก็จะไม่ไปงูเหล่านั้นเนี่ยเลือดเหล่านั้นก็มาอยู่ใน ร่างกายของเรา เราก็ไปติดกันระเนระนาดไปหมดเลย ไวรัสตับ ABC นี่โยมจำไว้เลยมันเกิดจากเนี่ยจากการที่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีคุณธรรม ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีธรรมะ ถ้าเรามีความรับผิดชอบมีคุณธรรมเรามีธรรมะเราจะไม่ติดโรคเหล่านั้น การผิดศีลข้อที่1การผิดศีลข้อที่3นี่คือสาเหตุของการติดเชื้อมันเรื่องของคุณธรรมชัดๆ เราอย่าไปโทษคนอื่นเลย เราต้องโทษตัวเราเองใช่ไหม ทีนี้เราจะทำให้ตัวเรารอดในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรลดการกินเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์นี่คือเชื้อโรคเนื้อสัตว์ไม่ใช่คือเชื้อโรคนอกจากเนื้อสัตว์เป็นเชื้อโรคแล้วสัตว์ทุกตัวสัตว์ทุกตัวที่เราเนื้อของเขามากินเขาสาปแช่งเรา ไอ้เราชิบหาย ดังนั้นเราจะกินเนื้อวัวไหม เพราะวัวทุกตัวที่มันโดนฆ่าเนี่ยมันสาปแช่งให้เราไปชิบหายแล้ว สัตว์ทุกตัวเวลาเขารู้ว่าเขากำลังจะถูกเชือดเนี่ยเขาแช่งไอ้คนที่ไปกินเนื้อของเขาเนี่ยเจอแต่ความชิบหายความวายวอดความ ตกต่ำ แล้วก็ขอให้ชิบหายทางด้านร่างกายแล้วก็ชีวิต โยมอยากกินเนื้อสัตว์ไหม ดังนั้นโยมอย่าไปกินนะเนื้อสัตว์ อย่าไปกินอะไรแบบแปลกๆ มันเป็นเรื่องของกรรม กรรมไกลกรรมมัน ดังนั้นต้องระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิตต้องมีคุณธรรมต้องรักษาศีลห้าให้ได้ อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยอย่าไปหยิบฉวยของคนอื่นของที่เขาไม่ได้ให้ เงินที่เขาไม่ได้ให้เนี่ยอย่าไปเอาของของเขามา เอามาแล้วก็ต้องรีบคืน ศีลข้อที่สามอย่าไปแย่งผัวแย่งเมียใคร อย่าไปแย่งคนรักของใครคนรักของใครผัวใครเมียใครใครเขาก็รักทั้งนั้น ศีลข้อที่สี่ก็คือพยายาม ไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไม่พูดจาใส่ร้ายป้ายสี ศีลข้อที่ห้าก็คือไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมา ติดสุราเมรัยเหลือแต่กระดูก เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ไม่ใช้ชีวิตไปเกลือกกลั้วกับอบายมุขเที่ยวกลางคืน นักเลงผู้หญิง นักเลงสุรา ติดการพนัน ติดการละเล่นเนี่ยก็เรียกว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยอบายมุข อบายมุขหกที่อาตมาบอกนี่อย่าไปเกลือกกลั้วอย่าไป มั่วสุม ขอญาติโยมทั้งหลาย เข้าใจเนี่ยยึดหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำเนินชีวิตให้อยู่ในศีลธรรม อาจารย์พุทธทาสบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ นั้นคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โยมก็ดูก็แล้วกันตอนนี้เป็นอย่างไร ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ อาตมาก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาทุกภพทุกชาติ จงเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดขอเจริญพร จากอาตมาพระอาจารย์จาตรีวัดไทยในรัสเซียนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กขอเจริญพร